นี่จ้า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 
นี่
ส่วนของยายแพท
อะไรของยายแพทคือ
คือแกงคั่วหอยหลอด
ส่วนของย่านั้นคือหัวปลาทูนี่อร่อยมาก
แล้วนี่ก็คือเขาม
แหนมีเนืองเหรอ
แบบว่าแหนมเนืองเหรอ อุ้ยชิ้นเขาน่ารักจังเลย
เป็นปลาทู เป็นแหนมเนืองปกติเป็นหมูแต่นี้เขาเป็นปลา
ใช่
จริงปะเนี่ย
ปาก
จริง
ใช่สวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
สวัสดีค่ะ ผู้หญิงยกกำลังแจว ย่าคือร้านเนี้ยย่าใฝ่ฝันมากเพราะว่าเคยเห็นเขาออกแวบๆว่ามีหัวปลาทู วันนี้ได้กินแล้วแล้วก็มันมีหมดหอยลงหอยหลอดเนี่ยแหนมเนืองจากอันนี้เนี่ยทำเป็นเนื้อปลาอย่างเงี้ย
ค่ะ
จากเนื้อปลา
จากเนื้อปลา
เลิศมาก
เฮ้ยอันนี้เลิศอันนี้เลิศจริง
ดีดีดี
ใช่
อยากชิม
ดี
เขามีเคล็ดลับนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ย่า
ความอร่อยของอาหารอยู่ที่ความสด
อันนี้จริง
จริง ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะคะเป็นร้านดังนะคะจากสมุทรสงครามค่ะเดี๋ยวไปเจอเขาเลยดีกว่าคุณแม็กเจ้าของร้านนะคะร้านอาหารคุณเป๋าดอนหอยหลอดนั่นเองค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ะคุณแม็กขอย้ายมาตรงนี้
ความอร่อยของเราอยู่ที่ความสด
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นคอนเซปต์เลยของร้าน
ขอที่มาที่ไปของร้าน
ใช่ครับอาหารทะเลไม่สดรสเพี้ยนเปลี่ยนได้ครับ
ค่ะ โอ้
จุดเริ่มต้นคือจากอาชีพของคุณพ่อของพี่แม็กซ์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเป็นพ่อตา
ค่ะ พ่อตาอุ้ยคุณพ่อ
อ่
ฮะพ่อตา
ตา
า
ก็ได้รับเรียนรู้จากคุณพ่อตาเนี่ยมาเพราะว่าเขาเป็นชมโพ่
อืม
ชมโพ่ในเรือตังเกอะ
อืมเขา
ทำอาหารให้สำหรับลูกเรือ
ซึ่งจังหวัดสมุทรสงครามเป็นเมืองปลาทู
ใช่ครับ เมืองปลาทู
หลักๆของร้านเราก็เลยเน้นเรื่องของปลาทูไหมคะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าวัตถุดิบของเราแน่นอน
ค่ะ
เราชอบแล้วก็เราก็มั่นใจในวัตถุดิบของเรา
ปลาทูอร่อย
จืดกร่อยอร่อยเค็มเครื่องปรุงที่อยู่ในครัวมาจากแม่กลองเกือบหมดอะตั้งแต่เกลือน้ำปลากะปิพริกครบเลย
ค่ะ
เริ่มจากโต๊ะเล็กข
เลยไหมที่โต๊ะเหรอคะเมื่อ
เมื่อสักครู่
องเรา
กี้ที่เราโชว์
นี้ที่เราทานไป
อันนี้ก็คือเมี่ยงเป็นแบบ
แกงคั่ว
อันนี้
ใบชะครามใช่ไหม
อันนี้
อันนี้ใช่ครับ
แกงคั่วแต่เป็นหอยหลอด
แกงคั่วหอยหลอดใบชะคราม
คือไม่ค่อยได้กินส่วนมากถ้าเป็นแกงคั่วเนี่ยบางทีเขาก็จะใส่
หอยขม
หอยขมใช่แต่พอมาใส่
ใช่
ใช่
หอยหลอดคือดีเลย
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นผัก ชายฝั่งทะเลเป็นผักถิ่น
จะมี
ก็เป็นอาหารถิ่น
แถวแถวจังหวัดเนี่ยแหละสมุทรสงครามนี่แหละ
คือ อร่อยมาก
ไม่เค็ม
แต่ที่ว้าวเลยคือ
อ่า
แหนมเนือง
อันนี้คือแหนมเนืองปลาทู
นี่อันนี้คืออร่อยมากคล้ายๆหมูยอแต่เป็นเหมือนปลาทู
อ่า
เฮ้ยอันนี้ว้าว
ยอ
ซึ่งปกติแหนมเนืองมันจะเป็นหมูย่างนะหมูก้อนแต่อันนี้เป็นแบบเนื้อปลา
ครับ
แ
ทู
ครับ
ล้วชิ้นก็เล็กๆพอดีคำ
แล้วก็ปรุ
ใช่ฮะ
งรสด้วยมีรสชาติ
อันนี้คือทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองครับ
เก่งมาก จานนี้จองทุกคนห้ามยุ่ง
หัวปลาทูทอด
อร่อยมากนี่
หัวปลาทูทอด แก้มปลาทูทอด
แก้มปลาทูคือเอามาแต่เฉพาะหัวเลยนะคะซึ่งปกติเนี่ยอยู่บ้านย่ากินแต่หัวปลาทู
เออ
แต่อันนี้คือเขามาทอดกรอบ
นี
หุยคือกินได้ทั้งหัวเลยคือ
่
กรอบไม่อมน้ำมัน
ไม่อมน้ำมันแห้งแล้วมีปรุงรสด้วย
ปลาทูนี่ใช้ได้หมดทั้งตัวเลย
อืม
หมดเลย
อร่อย
อืม
ฮะ
มาก
อร่อยมาก
ซึ่งเมนูนี้ขายดีด้วย
อร่อยมาก
ขายดีด้วย
มีจำกัดไหมคะว่าวันหนึ่งเราจะลูกค้าไปจะสั่งได้กี่จานแบบเผื่อหัวปลาทูหมด
เราไม่จำกัดเลยเพราะว่าเราทำ
นี่
Burger ปลาทู
อ๋อเรามี
เออ
เรามีหัวปลาเยอะเราใช้เนื้อทำเบอร์เกอร์
หัวเยอะ ต้องทิ้งเลยอ่ะ
ใช้เนื้อทำปลาทูยอใช้เนื้อ
เห็นไหม
อ๋อใช่
ทำทอดมันปลาทูเนี่ยเราใช้เยอะ
โอ้ยเพราะฉะนั้นก็จะมีแบบหุยอร่อยมากหยุดไม่ได้เลยอะ
อร่อยเห็นไหม
อันนี้ปลาหมึกผัดกะปิ
หน้าตาดี
อันนี้ก็เป็นกะปิของ
เราอาจจะเคยกินปลาหมึกผัดไข่เค็มแต่อันนี้เป็น
แม่กลอง
อันนี้ปลาหมึกผัดกะป
ปลาหมึกผัดกะปิขอชิมหน่อย
ครับ
ิ
ของดีแม่กองเลยมารวมกันอยู่
ชิ้นใหญ่ๆหมึกแล้ว
ใช่ครับ
ในนี้
หมึกตัวใหญ่แบบสดๆ
หมึกตัวใหญ่เล ย
หุยปลาทูทอดหัวนี่อร่อยมากเลย
นี่ส่วนอันนี้หอยลาย
หอมกะปิไม่เค็ม
หอย
อันนี้
อันนี้หอยหลอดผัดชา
หลอด หอยหลอดผัดชาปลา
ผัดฉ่าอันนี้
อันนี้ปลากระพงคุณเป๋าเราทำคล้ายๆต้มข่าไก่
เหมือนต้มข่าเป็น
อ๋อ
ราด
ต้มข่า
เฮ้ย อร่อยมาก
ต้มข่าเหรอคะ
น้ำอร่อยมากค่ะเป็นต้มข่าที่เข้มข้นแล้วก็เอาปลาไปทอดก่อนแล้วพอกิน
แล้วก็เอาปลากระพง
เนาะแล้วน้ำต้มข่ามันเข้าปูบูมกินนี่อร่อยมาก
อุ้ยไม่เคย
อันนี้เป็นตับปลาทู
ตับปลาทูหากินยากอร่อยขอตักเลยนะ
ใช่
โอ้ยชิ้นมันจะเล็ก
ตับปลาทูผัดขิง
เพราะย่าชอบ
ๆชิ้นมันจะเล็ก
เห็นไหม
เนี่ยตักขึ้นมาก็3ตัวแล้ว
ๆชิ้นมันเล็กมาก
ตับปลาทูแพงนะคะเพราะมันน้อย
ใช่ครับ
อันนี้น่าจะทอดมันปลาทูไหมคะ
นี่
ใช่ครับทอดมันปลาทูนุ่มแต่ไม่เหนียว
รสชาติจะเหมือนทอดมันปลากายไหมคะ
ครับ ไม่เหมือนครับแต่ว่านุ่ม
นุ่ม
ไม่เหนียว
นุ่มไม่
เนื้อเขาจะนุ่ม
ทอดมันปลากายจะเหนียว
มันเป็นธรรมชาติของเนื้อปลาทู
อุ้ยจริง แต่อันเนี้ยคือจะนุ่มฟู
ครับ
แต่ก็นุ่มอร่อยนะ
จะนุ่มฟูอร่อย
ที่แรกเราคิดว่าจะเป็นนุ่มแบบว่าแบบนิ่มๆเละๆไม่นะ
ครับอร่อย
นุ่มฟูอร่อย
ว่านุ่มอร่อย
และอันนี้
ปูทะเลผัดผง
ผัดผงกะหรี่คือแบบจะบอกว่า
ใช่ครับ
ให้แบบแน่นๆแบบนี้ปูตัวใหญ่
เนาะ
อันนี้ไส้อั่วใช่ครับไส้อั่วปลาทู
ๆมันดีนะมันเป็นทางเลือกของหลายๆคนอย่างผู้ใหญ่บางทีเขาไม่กินพวกหมูพวกอะไรนะเขาชอบกินปลา เรามาทำเป็น
เหมือนห่อหมกอ่ะ
โอ
ใช่ไหมพอจริงเพราะห่อหมกมันทำจากปลาไง
้
เหมือนห่อหมก
แล้วใส่พริกแกง
ซึ่งปลาทูอ่ะโปรตีนเยอะ
จริงด้วยแม่
ใช่
อันนี้กุ้งผัดพริกเกลืออันนี้จ้อปลาทู
นี
นี่จ่อปลาทูนะคะ
อร่อยแน่นอนนะ
ในที่สุดเขาก็กินจ้อปกติมันจ้อปูจ้อกุ้งเขากินไม่ได้
อ่ะ
อืม
เฮ้ยน่าจะใส่กุ้งใส่ปูลงไปหน่อย
ดีใจด้วยนะลูก ย่าดีใจด้วยลูกแล้วถัดนู้นล่ะคะเป็น
ปลาทูยอเนื้อปลาทูล้วนๆ
ยอยังยอยัง
ยอย่าสวย
ถูก
ย่าไม่แก่เลยฟันย่าครบทุกซี่
ไม่ต้องไปเน้นเรื่องฟัน
อ๋อโอเคค่ะ อันนั้นคือ Burger อะไรคะพี่แม็กคะ
อันนี้เบอร์เกอร์ปลาทูครับ
ปลาทูอีกมีเป็นเบรกทานกับกาแฟ
นี่
ในที่ประชุม
ในที่ประชุม
นี่
เบอร์เกอร์ปลาทู
ทำน่ารัก
ครับ
ไอตัวข้างในที่เป็นปลาทูเนี่ยทำยังไงคะ
ค่ะ
ใช้เนื้อปลาทูล้วน
โอ้โหเหมือน
อืม
เนี่ย
ๆฮะ
อันนั้นไซส์ใหญ่
อืม
ฮะ
นี
ก็จะแบบ
่
อืมจะยังไงดีอ่ะ
เป็นเนื้อปลาทูปรุงรส้
อันนี
โอ้โห
ที่ห่อแล้วเนี่ยอันนี้
ค่ะที่ห่อแล้วก็มี
นี่ที่ห่อแล้ว
พี่แม็กไอเดียที่จะทำเป็นแบบว่า Burger ปลาทูนี่มันมาจากไหนคะ
แบบนี้ เก๋อะ
ในงานเทศกาลใน
นี่
ค่ะ
ปลาทู
อืม
เขาสั่งว่าต้องทำเมนูปลาทูอย่างเดียว
อ่า
เราก็มาคิดว่าเราจะทำอะไรลูกๆก็บอกว่าปลาต้องทำ Burger
อืม
ผมก็มานึกว่า ปลาทูโป๊ะแม่กลองโกอินเตอร์จากน้ำพริกปลาทูสู่ Burger
อือหื
อันนี้
อืม
อ
เราทำขึ้นมาอันแรกแล้วก็ต่อมาก็
เป็นเมนูแนวฝรั่งโดยใช้ปลาทูไทยของเรานี่แหละ
ใช่ครับ
อันนี้อร่อยมากอ่ะ
นี่ไง บุ๋มเขากินทั้งคำเหรอเมื่อกี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะย่า
อ๋อเล็กๆไม่เป็นไร
อืม
ดูเขาก่อน
เออ
อร่อย
อ๋ออื
texture ทุกอย่างคือ
ม
เนื้อปลาทูอร่อย
ดีมาก
ชิ้นหนึ่งขาย39 บาท
และฉันคุ้มแล้วนะเพราะเขาบอกว่า Burger ปลาทูไทยต้องกินให้ได้ในชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดแล้ว
คุณ
เธอไปชาติหน้าได้เลยบูม
เธอไปได้แล้ว
ชาตินี้เธอได้กินแล้ว
เธอหมดห่วงแล้วทุกอย่าง
เธอไปชาติหน้าได้เลย
หรอ
เธอไปได้เลย
ส่วนชาตินี้เดี๋ยวเราส่งคนดูให้
เดี๋ยวเราอยู่ได้
ขออยู่ให้จบชาติก่อนได้ไหม
ดูก่อน
อ๋อโอเค
อันนี้คือทอดมันแพ็คขายใช่
แล้ว
คือเราเอาไปทอดเอง
อ๋อเราไปทำเองพี่แม็กจะทำเมนูอะไรคะ
เอาไปทอดเอง ยำใบชะครามกุ้งสดทำยำเลยเราเตรียม
เราเตรียมมาแล้ว
มาแล้วเรียบร้อยแล้ว
แล้วชะครามเนี่ยเขาขึ้นธรรมชาติด้วยนะ
ใช่
ในน้ำกร่อย
ใช่
เราต้องคนเก็บเป็นกับคนล้างเป็น
ตอนเด็กๆเก็บประจำเลยขับรถไปหาคุณยายที่เพชรบุรีคุณแม่จอดรถให้ลงไปเก็บชะครามกัน
จริงเหรอ
จริงไม่ซื้อเก็บ
อันนี้กะทิใช่ไหมคะ
กะทิต้น
กะทิต้น
ต้นหอม
หอม
หอม
อุ้ยเป็นแบบน้ำยำแบบกะทิ
ผักชีฝรั่ง
ชีฝร
อ่ะ
ฝรั่งั
่ง
ใส่พริกเผาลงไปด้วย
ใส่พริกเผาหน่อย
อ๋อคล้ายๆยำอุ้ยต้องอร่อยแน่คล้ายๆยำถั่วพูอ่ะ
นี่
อันนี้ฮะ
แล้วก็คนให้เข้ากัน
ใส่กะทิมะพร้าวแม่กลอง
นี่เห็นไหม
นี่ ทุกอย่าง
คือ
ทุก
ทุก
วัตถุดิบเครื่อง
อย่าง
อย่าง
ปรุงเมื่อกี้พี่แม็กบอกแล้ว
น้ำตาลมะพร้าวแม่กลอง
พอทำแล้วมันแบบภูมิใจนะ
เนาะ ภูมิใจ
สมุทรสงครามนี่แล้วก็ใส่กุ้งลวกลงไป
ใช่
แล้วก็ยำและอันนี้ใบชะคราม
ดีอ่ะ
ใบชะครามเนี่ยคุณพี่บอกว่าถ้าเวลาเก็บอะต้องเก็บให้ดีด้วยนะเพราะว่าเวลาเก็บถ้าเก็บไม่เป็นหรืออะไรมันจะมีความเค็ม
เก็บไม่เป็นจะเค็ม
อ่
ต
เห็นไหม
า
้องคนทะเล
ต้องคนทะเลถึงจะรู้
ต้องเก็บใต้ต้นไม้
นี่
เขียวๆ
อ๋อแต่ถ้าเกิดเป็น
ถ้าสีแดงนี่เค็มเค็มมากเลย
หน้าตาแบบดู
น่าทานมาก
เรารู้แล้วล่ะอะไรที่เป็นกะทิของเขาตั้งแต่ปลาต้มเนี่ยปลากระพงแล้วอะกะทิเข้มข้นอร่อยมาก
คือพอวัตถุดิบดีอย่างที่คุณพี่บอกเลยก็คือ
จริงทุกอย่างดี
วัตถุดิบดีทุกอย่างก็คืออร่อย
ทุก
นี่
เป็นไงมั่งบูม ต้องกินตรงน้ำยำพี่เขาด้วยเนี่ยให้มันฉ่ำ
อร่อยมาก ดี
ร้านอยู่ตรงไหนคะพี่แม็กคะร้านเรา
ใช่ ร้านอยู่ที่ดอนหอยหลอดเลยครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
มากค่ะคุณแม่ค่ะขอบคุณนะคะ
ไปกันต่อดีกว่าใกล้ๆเหมือนกันเลยไปที่สุพรรณบุรีค่ะคาเฟ่นี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวตามเน็ตไอดอลหมิวไปเป็นคาเฟ่ขนมหวานเป็นขนมไทยที่เป็นสูตรจากคุณยายเลยค่ะกับคาเฟ่แม่ค่ะ
ใช่
เริ่มต้นจากพี่ชายพี่หนิงมี กิจการอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะแล้วช่วงโควิดมันคนเดินทางไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เลยมาสัญจรที่บ้านตัวเองก็คือที่สุพรรณ แล้วก็มีขนมแม่ไปเสริมใน รายการอาหารของพี่ชายค่ะแล้วก็พอลูกค้ารู้ก็ถามว่าทำไมไม่ทำขนมขายก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่การทำคาเฟ่เพื่อที่จะขายขนมของแม่ค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นว่าทำไมไม่ทำขนมขาย
อ่า
ก็เลยเป็นที่มาว่างั้นหนูจะทำขนมขายโดยตั้งชื่อว่าคาเฟ่แม่นะคะซึ่งสูตรเนี้ยเป็นสูตรคุณยายที่ทำกินกันที่บ้านอยู่แล้วแล้วก็
ชื่อน่ารัก อุ้ยร้านน่ารัก
อุ้ยร้านน่ารัก
สืบทอดมาแบบรุ่น
เออร้านน่ารักเนาะ
มาก
สู่รุ่นนะคะก่อนที่จะมาทำขายแล้วก็กลายมาเป็นคาเฟ่ขนมไทยค่ะจุดเด่นของร้านนี้คือบรรยากาศที่ร่มรื่นค่ะและมีความเป็นธรรมชาติอยู่ติดริมแม่น้ำท่าจีนค่ะลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวันไฮไลท์คือขนมไทยจากฝีมือคุณยายค่ะฝอยทองเม็ดขนุนเนี่ยนะก็จะหวานกำลังดีเม็ดขนุนเนื้อจะเนียนนุ่มมากข้าวต้มมัดข้าวเหนียวของเขาอะ
อืม แบบไทยๆลูกชุบ
อุ้ยนุ่มจังเลยอ่ะ
จะเหนียวนุ่ม
เออดูน่ากินดูน่ากิน
แล้วความหวานไม่ต้องเติมอะไรเลยเพราะว่าจากกล้วยอันนี้คือตะโก้แห้วความ
นะ กล้วย
ชอบ
เข้มข้น
โ
มาก
ของกะทิที่หน้าตะโก้จะเข้าลงตัวกับตัวตะโก้จาวตาลเชื่อมแล้วก็มีเปียกปูนด้วยมีส่วนผสมของกาบมะพร้าวเผา
ห อืม เจ้าตาล อุ้ยโบราณ
เลยมันจะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์
เออที่นี่เขาวิธีโบราณอ่ะ
สีด้วยแล้วเนื้อที่นุ่มเนียนละเอียดเครื่องดื่มก็มีอเมริกาโน่ที่สกัดจากเครื่องแฟนะคะมีน้ำโอ้โห
โอ
น้ำโอ้โหก็คือมะกรูดมะนาวน้ำผึ้งนะคะดื่มแล้วมันจะสดชื่น
้ มันจะโอ้
จะ
จนต้อง
โห
โอ้โห
โอ้โห ขนมไทยราคาเริ่มต้นที่25 บาทค่ะ
ชอบบ้านเขาจังเลยอ่ะ
อืมจริง
มีอาหารจานเดียวเครื่องดื่มก็มีนะคะร้านอยู่ถนน
อืม
340 สุพรรณชัยนาทค่ะ
ชอบบ้านเขาจังเลย
อยู่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีเปิดทุกวัน
เนาะ ดูดิ
10โมงเช้าจนถึง 5โมง
เหมือนเอาใบจากเหรอใช่ไหม เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวแตนกันซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักในชื่อข้าวแตนคุณ
ข้าวแตนเหรอ ข้าวแตนอ๋อ
ใช่แต่ว่าคนพิษโลกเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวแตนค่ะเป็นทั้งแหล่งผลิตนะคะแล้วก็
อ๋อเหรอ
แพทก็เรียกข้าวแตน
ขาย บูมก็เรียกข้าวแตน
เออเราก็ข้าวแตนอ๋อที่นู่นเขาข้าวแตน
แต่ที่เนี่ยเขาจะเรียกข้าวแตนค่ะ
อุ้ยแต่มันน่ากินก็ทำแผ่นบาง
ที่หมู่ 3บ้านหาดใหญ่นะคะตำบลหนองแขมอำเภอพรหมพิรามนั่นเองค่ะ
ๆอุ้ยทำน่ากินน่ะ
เขาเนี่ยเป็นแหล่งผลิตและจัดจำหน่ายข้าวแตนที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดพิษณุโลกเลยก็ว่าได้ซึ่งข้าวแตนเจ๊หนิงเมืองพรมเนี่ยนะคะขึ้นชื่อมากเรื่องรสชาติโบราณที่
อุ้ยน่ากินมาก
ยังคงอยู่เจ๊หนิงบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนในหมู่บ้านทำกันเยอะปัจจุบันไม่มีใครทำแล้วค่ะที่นี่เนี่ยจะเน้นความสดใหม่นะคะออกจากเตาทุกวันมีทั้งข้าวแตนนะคะที่มาจากข้าวเหนียวขาวผสมน้ำแตงโมแล้วก็ข้าวเหนียวขาวผสมน้ำใบเตยแล้วก็ข้าวเหนียวดำนั่นเอง
อ๋อ นี่ไง
ผลิตเองที่บ้านนี้ทั้งหมดเลยนะคะตั้งแต่กระบวนการการหุงข้าวนะคะเอาข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะคะผสมน้ำแตงโมน้ำกะทิตัดรสชาติเค็มๆหวานๆแบบพอดีจากนั้นเอามาตบข้าวเนี่ยในแม่พิมพ์กลมๆแล้วเอาไปตากแดดเป็นแผ่นๆแล้วค่อยนำมาทอดแล้วสลัดน้ำมันจนแห้งแล้วนำมาโรยด้วยน้ำอ้อยโอ้โห
โอ้ย โอ้ หลายขั้นตอนอยู่นะ
อ้อยอ่ะ
ขายปลีกถุงละ10 บาทนะคะขายยกพวงแล้วเป็นพวงแบบเนี้ยพวงที่แบบดึงแล้วขาดอ่ะไอ้ที่มันเชือกสีแดงๆ
โอ
กินง่าย้
เงี้ยเหมือน 1 พวงมี12 ถุงนะคะแล้วเขาเนี่ยก็ทำขายส่งด้วยไปอุดหนุนกันได้นะคะที่บ้านข้าวแตนเจ๊หนิงเมืองพรมนั่นเองนะคะที่หนองแขมพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันที่นี่บรรยากาศดีไปดูบัวหลวงบัวแดงบัวผันบัวเผื่อนคนที่ได้มาล่องเรือชมบึงบัวที่อุทยานแห่งชาติเขา300ยอดอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
อุ๊ยศาลากลางน้ำ
จะต้องตะลึงในความสวยตระการตาของเหล่าบัวหลวงบัวแดงบัวผันบัวเผื่อนรวมถึงนกนานาชนิดท่ามกลางทัศนียภาพเทือกเขาหินปูนทุกคนที่มาเยือนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าประทับใจมากกับธรรมชาติแบบนี้ซึ่งบึงบัวเขา300ยอดนี้นะคะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์และสวยงามเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศโดยเฉพาะไฮไลท์ก็คือทางเดินสะพานไม้กลางบึงบัวในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมหลายร้อยคนเสียค่าเข้าชมคนไทยผู้ใหญ่40
มูเคยไปถ่ายรายการท่องเที่ยวแบบนี้นะ
บาทเด็ก30 บาทชาวต่างชาติผู้ใหญ่200 บาทเด็ก100 บาทส่วนค่าล่องเรือก็ลำละ500 บาทนั่งได้ 4-5 คนใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงมากันได้ที่อุทยานแห่งชาติเขา300ยอดจะมาเป็นคู่รักครอบครัวหรือจะมาเป็นหมู่คณะก็ได้หมดเลยบึงบัวยินดีต้อนรับมากๆ
งั้นถ้าชอบสายนี้เดี๋ยวพาไปต่อที่โคราชดีกว่า ไปที่ภูกิ่งฟ้าค่ะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ายังคงหนาวแล้วก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวเลยนะคะภูกิ่งฟ้าอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรีนครราชสีมาอากาศเขาบอกว่ายังคงมีความเย็นสบายเนื่องจากว่าเป็นยอดเขาสูงอุณหภูมิต่ำกว่า
วิวสวย
24 องศาตลอดทั้งวันค่ะ
โอ้สวย
อีกทั้งยังมีเจดีย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่สวยงามมากๆนะคะตั้งอยู่บนยอดเขาท่ามกลางธรรมชาติรวมทั้งยังมีสกายวอล์กที่ทอดยาวริมหน้าผาหลายสิบเมตรเลยค่ะให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสสัมผัสกับมุมมองความงามธรรมชาติมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะ ในช่วงยามเย็นตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า
อืม โอ้โห
จุดนี้เนี่ยสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์สีแสดคล้อยตกดินลงไปอย่างเงี้ยพร้อมกับตอนที่ฟ้าเนี่ยเปลี่ยนสีได้ฉากที่แบบว่าผืนดินของหมู่บ้านและได้ผืนน้ำของเขื่อนอย่างเงี้ยเป็นพื้นหลังอีกต่างหากสวยงามมากจริงค่ะจุดนี้ยังมีจุดชมดาวได้ด้วยนะคะถือเป็นจุดชมวิวถ่ายภาพได้สวยจริงๆใครที่จะไปกันได้เลยที่จุดชมวิวภูกิ่งฟ้าค่ะอยู่ที่โคราช
อืม
พักกันสักครู่ดีกว่านะคะช่วงหน้าสิ่งดีๆรออยู่ค่ะ
ค่ะ